ธรรมชาดกแผ่นที่ 9 ลำดับที่ 2 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 31 ตุลาคม 2555 มีชื่อเรื่องว่า รักติดภพติดชาติ
วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 เมื่อวานเป็นวันออกพรรษา วันออกพรรษากับวันไม่ออกพรรษาพวกเราสังเกตหรือมันต่างกันตรงไหนวะมันมืดกับแจ้งอย่างเก่าฮะ แต่วันนี้ทราบว่า บั้งไฟพญานาคขึ้น380ลูกเขาว่างั้นนะ พูดนะ ระดับอเมริกามาสำรวจไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะสำรวจทางดาวเทียมเลย เป็นของแปลกประหลาดนะ แล้วก็ ปีนี้ทราบว่า วันออกพรรษาไทยกับลาวเนี่ยไม่ตรงกันนะ เมื่อวานเป็นวันออกพรรษาไทย แต่วันนี้เป็นวันออกพรรษาลาว แต่ขนาดแตะกอนถ้าว่าเป็นวันออกพรรษาไทยเนี่ยบั้งไฟจะขึ้นน้อย แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะขึ้น300กว่าเนี่ยไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ แสดงว่าพญานาคไทยกับพญานาคลาวกำลัง ปองดองกันเหมือนกัน พญานาคไทยกับพญานาคลาวกำลังปองดองกัน เอา เดี๋ยวจะคอยดูว่าเย็นนี่เนี่ย พญานาคทางลาวเนี่ยจะปล่อยบั้งไฟขึ้นมากขนาดไหนฮะ จะรู้กันตอนเย็นนี่แหละ แต่ว่าบั้งไฟพญานาควันออกพรรษาไทยเนี่ย380ตั้งแต่หนองคายจนถึงบึงกาฬ สำรวจ โดยดาวเทียมของอเมริกาพนะฟังดูไม่ใช่ธรรมดานะ แต่หลวงพ่อบอกว่า บั้งไฟพญานาค บั้งไฟไม่พัฒนา จุดมาปีไหนก็ปีเก่ามีแต่ สีส้มกับแดงเรือๆขึ้นมาฟุดขึ้นมาท่านเอง ไม่เหมือนบั้งไฟ ญี่ปุ่นฮะ บั้งไฟญี่ปุ่นเนี่ยจุดต้มขึ้นไปเป็นดอกเป็นดวง พัฒนามนุษย์นี่พัฒนาเร็วกว่าพญานาคฮะ พญานาคนมนานมาแล้วจุดเท่าไหร่ก็เท่าเก่า แต่มนุษย์เนี่ยแปลก ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะมันขึ้นมาอย่างไงวะ มันขึ้นมาจากน้ำ ถ้าจะว่ามัน เป็นแก๊ส มันทำไมมันเป็นแก๊สแต่เฉพาะวันเดียวแต่วันอื่นๆทำไมไม่มีแก๊สนะ เพอๆบอกว่า อาจจะให้ ใคร ลงไปมุดอยู่พื้นน้ำแล้วจุดบั้งไฟขึ้นมาก็มั่งวะโอ้โห น้ำโขงไม่ใช่ น้ำในกระมังเมื่อไหร่ อันตรายมากใครจะไปกล้าเสี่ยงถึงขนาดนั้นก็ไม่ใช่แนวความคิดอีกเหมือนกันนั่นนะ แต่ไม่ใช่ทำ มันมาทำตั้งแต่ พวกเราก่อนพวกเราคิดอีกต่างหาก มันก็ของแปลกเหมือนกันนะ ของในโลกเนี่ยของพิสูจน์ไม่ได้มันมีมาก เพราะนั้นเราจะไปคิดว่าเรา รู้หมดทุกอย่าง ใครก็ตามถ้าตัวเองบอกว่าตัวเองรู้ เก่งกว่าใครทั้งหมดนั่นนะแสดงว่าความโง่ของเราเนี่ย ปล่อยไก่ออกมาตัวเบลอเบล่านะ เพราะในโลกเนี่ยมันสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้มีแต่เยอะแยะไป แต่ถึงไงเราจะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ระวังงมงาย โง่เขลาอีก ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องฟังเอาไว้ บางสิ่งบางอย่างก็ต้อง การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่บางครั้ง ถึงจะการเวลาก็เถอะพิสูจน์ไม่ออก เราก็ตายไปก่อน พวกลูกหลานเกิดทีหลังพิสูจน์ต่อไปอีก สรุปแล้วก็คือไม่มีที่สิ้นสุด โลกนะ พวกเราคิดดูสิ ที่ว่าทุกวันนี้ก็ว่านาซานาซาใช่ไหม ที่พิสูจน์ ท้องฟ้า นภาลัยดวงดาวต่างๆเขาพิสูจน์ก็ได้พิสูจน์ดาวกี่ดวง ใช่ไหม สำรวจพระจันทร์ สำรวจดาวอังคาร แล้วดาวในท้องฟ้าล่ะพวกเราดูสิ มันมากขนาดไหน แต่เขาก็บอกว่าไอ้ดวงเล็กๆนั่นแหละ ดวงลิบหลีนั่นนะ เพอๆยังใหญ่กว่าดวงที่เรา สำรวจนี่อีกต่างหาก แต่มันอยู่ไกลฮะ เขายังพูดอย่างนั้นไปอีก เพราะนั้นดาวในท้องฟ้าเนี่ย มากมาย ขนาดนั้นน่ะแต่ละดวงเนี่ย เขายังสำรวจไม่ได้ เพราะนั้นสิ่งในโลกในสิ่ง ที่ลึกลับลี้ลับ มีมาก เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน จึงตรัสกับพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าจะว่าสยัมภูสยัมภูรู้แจ้งโลก รู้หมดทุกอย่าง จะดาวดวงไหนอะไรเนี่ยท่านบอกว่าท่านรู้ ท่านก็เลยเปรียบเทียบ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์500รูป เสด็จไปในริมสระ อยู่ในป่าแห่งหนึ่ง จากนั้นแสดง ธรรมเทศนาให้แก่พระสงฆ์ที่มาล้อมรอบเพราะว่าพระสงฆ์พระพุทธเจ้าถ้าไปสถานที่ใดท่านจะมองดูพระสงฆ์ ท่านจะให้ธรรมะ และอบรมพระสงฆ์ กลุ่มไหนที่บำเพ็ญบารมีแก่กล้าขึ้นมาแล้วที่จะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล พระองค์ก็จะเปรียบเทียบ หรือจะเอาธรรมะเข้าสู่จิตใจของพระสงฆ์พระสงฆ์เหล่านั้นก็ เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาก็ได้สำเร็จ อย่างน้อยก็เป็นผู้มุ่งมั่น ว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของจริง มากกว่านั้นก็ได้สำเร็จพระโสดาพระสกทาคาอนาคาสำเร็จพระอรหันต์ พระพุทธองค์จะมองดูพระสงฆ์ แต่แต่ละองค์เนี่ยบารมีไม่เหมือนกัน บางองค์ก็บารมีแก่กล้า กันท่านก็พร้อมที่จะ เอาธรรมะขั้นสูงให้ จะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล แต่บางคนก็เอา ได้ยึดมั่นในพระไตรสรณคมยึดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนรกสวรรค์มี ตายแล้วเกิด ได้เพียงแค่นี้ก็พอแล้วล่ะเขาจะไม่ทำความชั่ว แต่ถ้าว่าบุคคลบางคนก็บอกตายแล้วศูนย์ ไม่เห็นมาบอกตายแล้วเห็นหายเงียบไปเผาแล้วจบไปไม่เห็นมีอะไร ถ้าพูดอย่างนั้นก็ว่าอันนี้พวกนี้แปลว่า มันยังอยู่ยังปะทะปรมะ ยังเป็นผู้ ไม่สามารถที่จะสอนได้ โลกันตะ พวกนี้เป็นว่าโลกันตะแปลว่าเป็นผู้มืดบอด ไม่เปิดประตูไม่เปิด ความรู้สึกออกมาศึกษาภายนอกเลย แต่พระพุทธเจ้าท่านก็มองดูสรรพสัตว์ ดวงวิญญาณทั่ว ไตรโลกเนี่ย มีมากมาย แต่ในท่านก็พูด ท่านไปกวาด ใบไม้ประดู่ ในบริเวณนั้นที่พระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ในป่าขอบสระน้ำ อยู่ในป่าแห่งหนึ่งเป็นที่สงบสงัด ท่านก็กวาด เอาใบ พระหัตถ์ของท่านไปกวาดใบไม้มารวมกันแล้วท่านก็กำใบไม้ประดู่ขึ้นมากำหนึ่ง ตั้งปัญหาถามพระสงฆ์ที่มาล้อมรอบตั้ง500กว่ารูปนะ ดูก่อนพระสงฆ์ ใบไม้ประดู่อยู่ในกำมือของเราเนี่ย กับใบไม้ประดู่ที่มันหล่นในพื้นดินเนี่ย พวกท่านทั้งหลายมีความเห็นว่าไฉน ว่ากำไม้อยู่ในกำมือของเราเนี่ยกับที่มันหล่นอันไหนมากกว่ากัน พระสงฆ์ก็ดูอยู่แล้วกำไม้อยู่ในกำมือกับที่มันหล่น กำไม้อยู่ในกำมือกันหน่อยเดียว ที่มันหล่นอยู่นะ เกลื่อนไปหมด พระสงฆ์ก็ตอบกราบทูลพระพุทธเจ้า ว่ากำไม้ใบไม้ประดู่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์นะมีอยู่หน่อยเดียวมีกำมือเดียว แต่ใบไม้ที่มันหล่นร่วงหล่นอยู่ในแผ่นดินมากกว่าพระเจ้าข้า พระพุทธองค์บอกว่านี่แหละชั้นใด ภิกษุทั้งหลาย ที่เราได้ตรัสรู้ที่โคลนต้นโพที่ว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น เหมือนกับใบไม้เนี่ยมันเกลื่อนอยู่ในแผ่นดิน มันอยู่ในสถานใดๆเรารู้หมดความรู้ของเรา กว้างขวางแตกฉาน รู้ได้หมดทุกอย่างเราจะรู้เรื่องอยากจะรู้เรื่องอะไร ญาณทัศนะของเราพร้อมที่จะรู้ได้หมดทุกอย่าง แต่ว่าที่เรานำ คำสอนมาสอนพวกท่านทั้งหลายนั้นน่ะเราไม่ได้เอาทั้งหมดในแผ่นดินมาสอน เรานำมาสอนเพียงกำมือเดียวเท่านี้แหละ ที่เราพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่เรานำมาสอนพวกท่านทั้งหลายเนี่ยคือใบไม้อยู่ในกำมือของเรา ถ้าว่าสิ่งที่เรารู้ วิธีการ ทำลูกกระสุนยังไงทำระเบิดยังไงจะฆ่าคนยังไง วิธีการทำศัสตราอาวุธ เรารู้ แต่ว่ามันไม่เป็นไปเพื่อความผาสุก ไม่เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของมวลมนุษยชาติ แต่ทำคำสอนของเราที่ เอามาสอนพวกท่านเนี่ย พวกท่านทั้งหลายอยู่ด้วยกันควรจะมีน้ำใจยังไงต่อกัน ควรจะมีเมตตายังไงต่อกัน ควรจะมีศีล มีกฎระเบียบยังไงต่อกัน ในเมื่อเป็นฆราวาสควรจะทำตนอย่างไร ฆราวาสหญิงชายควรทำตนอย่างไร เมื่อเป็นพระนักบวชควรทำตนอย่างไร อันนี้คือเรา นำธรรมคำสอนที่ออกมาสอนพวกท่านเป็นไปเพื่อความ ผาสุกเพื่อความเบื่อหน่ายคลาย กหลุดพ้น จากอาสวะกิเลส จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก ที่เรานำธรรมคำสอนให้ว่า หาวิธีคลายไม่ให้จิตใจของเรายึดมั่น ติดอยู่ในโลกจนเกินไป อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไป เพราะนั้นธรรมคำสอนของเรา จึง ได้สอนมาลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ แต่ท่านบอกว่าอดีตชาติหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็รู้ พระสมัยหนึ่ง พระสงฆ์ พูดเรื่องลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะ ลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะเถระสององค์ รักกัน ไปที่ไหนไปด้วยกันไปบิณฑบาตพร้อมกัน กลับมา แค่ว่าบริขารองค์หนึ่งใช้แทนกัน แปลว่า อยู่ด้วยกันบริขาร มีอะไรเปลี่ยนใช้แทนกัน เหมือนกับอวัยวะเดียวกัน พระสององค์นั้นรักกันมาก พระสงฆ์ทั้งหลายเอ๊ะพระสององค์เนี่ยทำไมมีความสนิทสนมรักกันมากจริงๆ เห็นแล้วไม่มีองค์ไหนที่จะรักคำว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มี มีแต่ความ ให้เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน พระสงฆ์ก็เลยมาสนทนากัน ในศาลาใหญ่ พระพุทธเจ้าได้ยินด้วย ทิพโสตะคือหูทิพย์นะ ท่านก็ลงมาถามว่าพระสงฆ์สนทนากันด้วยเรื่องอะไรนะ พระสงฆ์ก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าแน่ลูกศิษย์ท่านพระมหากัสสปะเถระเนี่ย มีความพร้อมเพรียงรักกันจริงๆแต่ไม่ใช่รักแบบโลกสงสารนะรักกันด้วย มีความหวังดีต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีความ พึ่งพาอาศัยกันปฏิบัติธรรมโดยศีลสมาธิปัญญา คำว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีบริขาร ใช้เปลี่ยนกันและใช้ร่วมกัน ในการใช้บริขาร หาได้ยากที่พระสงฆ์จะเป็นอย่างนี้ พระพุทธองค์บอกว่า ดูก่อนสงฆ์ สมัยก่อนเนี่ย เคยมีอย่างเนี้ย พระสงฆ์ก็เลยถามกราบทูลถามพระพุทธเจ้าสมัยไหนพระเจ้าข่า พระองค์บอกว่าสมัยหนึ่ง คนจันทานเกิดมาในท้องเดียวกัน พอเกิดมาแล้วก็รักกันไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน แต่นี่ก็พอไปแสดง คนจันทานเขาดูถูกเหยียดหยามมาก แต่นี่เขาก็ไปแสดง ไอ้คอนเสิร์ตนะให้คนทั้งหลายฟัง แต่นี้พอแสดงเสร็จแล้วเนี่ย คนทั้งหลายพอรู้ว่าเป็นลูกจันทาน เขาก็เลยโอ้โหล้างหูล้างตาพวกพราหมณ์ทั้งหลายเขาดูถูกอย่างมาก จากนั้นก็ค้อนเขาก็ทุบ ตีอีก มึงจะมาหลอกไงมึงเป็นจันทานมันจะมาหา เล่นคอนเสิร์ตแถวนี้เหรอลักษณะอย่างนั้น โอ้โหรู้สึกเสียอกเสียใจอย่างมาก โอ้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นลักษณะนี้เราอยู่ในชุมชนไม่ได้แล้วเราควรไปบวชเป็นฤาษี พอได้ไปบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญอยู่ในป่า พอตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นกวาง ขนาดเป็นกวางก็ยังเกิดในท้องเดียวกันก็ยังรักกันสองพี่น้องนะ ไปกินอาหารเสร็จแล้วก็มาก็เอาเขานอนกายกันแล้วก็หลับเอาปากจดกันฮะ ผลในสุดพรานมาเห็น พรานก็เลย ฆ่ากวางตอนนั้นตายทั้งคู่ พอตายเสร็จแล้วไปเกิดเป็นนกอีกนกเขาอีกนะ ก็เกิดเป็นท้องเดียวกันอีกรักกันอีกเนี่ย นกเขาสองตัวไปหากินเสร็จแล้วก็ นอนแล้วก็นะเอาหัวกายกันนะ เหมือนกับพี่น้อง รักกัน ผลในสุดพรานนกก็ มาฆ่าอีกตายอีกนะ พอจากนั้นผู้น้องชายเนี่ยไปเกิดเป็น ลูกของพระเจ้าแผ่นดิน แต่ ผู้พี่ชายเนี่ยไปเกิดเป็นลูกของพราหมณ์ปโลหิต ห่างกันนะทีนี้ แต่ว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย พอได้เป็นได้เสวยราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินระลึกชาติได้ บอกว่าข้าพเจ้าสมัยก่อนเคยเป็นคนจันทาน รักพี่น้องรักพี่มากแต่เดี๋ยวนี้หายไปไหนฮะ แต่ลูกผู้เป็น ปโลหิตเนี่ยไปบวชโอ้น่าเบื่อจริงระลึกชาติหนหลังได้ถึง4ชาติพวกนี้ แต่พระเจ้าแผ่นดินระลึกชาติหนหลังได้ชาติเดียวคือ เกิดเป็นคนจันทาน แต่ ลูกปโลหิตระลึกชาติได้เกิดเป็นลูกจันทาน และก็เกิดเป็นกวางและก็เกิดเป็นนกเขา แล้วก็มาเกิดนี่แหละ เป็นลูกปุโรหิตเนี่ย แต่ระลึกชาติย้อนหลังไปว่าที่มาเกิดเป็นลูกจันทานเพราะทำกรรมทุจริต ทำกรรมชั่ว ทำกรรมชั่วก็เลยมาเกิดเป็น เกิดต่ำตกต่ำ เพราะทำกรรมชั่ว เกิดเป็นคนสุจริตก็คือคนดีฮะ อันนี้ทุจริตมันก็คงจะภาพรวมมากมายหลายๆอย่าง เกิดเป็นคนทุจริตในชาติที่แล้ว พอมาเกิดเนี่ยพอตายแล้วมาเกิดเป็นตกนรกเสร็จแล้วก็มาเกิดเป็น จันทาน นะ ว่าออกจากจันทานเสร็จแล้วก็ ไปเป็นฤาษีมันยังไม่หมดกรรมอีกนะยังมาเปิดเป็นกวางอีก พอกวางเสร็จแล้วก็ยังไม่หมดกรรมอีกมาเกิดเป็นนกเขาอีก กรรมมันต่อเนื่องนะ เพราะนั้นกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เพราะกรรมชั่วเมื่อทำแล้วมันจะให้ผลติดต่อนอเนื่องไปหลายภพหลายชาตินะ จากนั้นท่านก็มาเกิดเป็นปโรหิต ปโรหิตทีนี้ก็พระเจ้าแผ่นดินระลึกชาติทนหลังได้ ก็เลยเอ๊ะพี่ชายของเราไปไหนเขานะ ความรักตัวนี้ยังติดภพติดชาติอยู่นะ ความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีจุดนี้นะคือความหวังดีต่อกัน ก็เลยหาคน นักแสดงแต่งเพลงขึ้นมาไปร้องกล่อมไปทุกแห่งหนนะ เพลงนี้เพลงพระราชาชอบมากนะ ในเนื้อหาสาระเพลงเขาว่า สมัยก่อนเมื่อเราเป็นจันทาน เมื่อเราเป็นคนทุกข์ เราได้อยู่ด้วยกันกับพี่แต่บัดนี้พี่ชายของเรา ไปอยู่ณสถานที่ใดลักษณะนั้นนะคล้ายๆกับคนอื่นไม่รู้ความหมายหรอก แต่ถ้าว่า คล้ายๆว่าแบบลมๆแรงๆแต่ตัวเองเนี่ยคิดว่าระลึกชาติหนหลังได้ จากนั้นกับฤาษีผู้เป็น ลูกโปรหิตเนี่ยโอ้ข้าในน่าเบื่อจริงๆระลึกชาติหนหลังได้ทั้งสี่ชาติ มันเป็นชาติที่ ล้มลุกคลุกคลานจริงๆแล้วเราจะไปอยู่ทำไมในโลกนี้เราควรจะหนีไปอยู่ในป่าบำเพ็ญเป็นฤาษีดีกว่า เพราะชีวิตของเราเนี่ยน้อยนัก ดูสิ อายุ100 ปีเนี่ย10 ปีแรกเป็นเด็ก10 ปีสองเนี่ย เป็นหนุ่ม กำลังเป็นวัยกำลังคึกขนอง แปลว่า10 ที่ 3เนี่ยกำลังสมบูรณ์เต็มที่10 ที่ 4เนี่ยแค่ว่าสติปัญญาของเรา สมบูรณ์10 ที่ 5เนี่ยการงานของเราเฟื่องฟู10 ที่ 6เนี่ย สติปัญญาของเราเนี่ย กำลังเสื่อมถอย ทั้ง สติทั้งปัญญาทั้งธาตุขันธ์เสื่อมถอย10 ที่ 7เนี่ย มีตั้งแต่ ความร่างกายของเราจะหนังเหี่ยว หลังโกงไปแหละทีนี้10 ที่ 8เนี่ย ทุพพลภาพเห็นได้ชัด10ที่9มองโลกวัฏฏะสงสารไม่สีวิไลเสียแล้ว ทุกอย่าง10ที่10คือ100 ปีเนี่ยนอนอยู่กับที่ อันนี้คือชีวิตของมนุษย์นะ ท่านปุโรหิต ลูกปุโรหิตที่จะบวชเป็นฤาษีนะ เพราะนั้นเราจะไปลุ่มหลงมัวเมากับชีวิตเนี่ย มันก็เพียงแค่นี้แต่ได้10และ10และ10ดูสิ ถ้าคิดเป็นแยกเป็น แบ่งส่วนออกมานะ นี่แหละจากนั้นท่านก็เลยไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าบำเพ็ญตปะ หาทาง บำเพ็ญคุณงามความดี อย่างน้อยก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราไปอยู่ในป่านะ ท่านก็ไปบำเพ็ญแต่นี่พระราชาเนี่ยก็คิดถึงพี่ชายฮะ แต่งเพลงไปจนพี่ชาย มาอยู่ที่อุทยานก็ได้ทราบข่าวโอ้อันนี้เป็นเพลงที่น้องชายในอดีตชาติ เขาพูดขึ้นมา พระฤาษีก็เลยบอกนะไปบอกพระราชาด้วย นี่นะฤาษีท่านนี้มาอยู่ในป่าอุทยานต้องการพบ ถ้าเพลงตัวนี้แหละ จะได้ชัดเจน ถ้าว่ามาพบฤาษีนะ พระราชาได้ยินเท่านั้นแหละก็เลย เสด็จออกมาก็มาถามไถ่ บอกว่าเนี่ยพระองค์เนี่ย ระลึกชาติได้แต่ชาติเป็นจันทาน แต่เราเป็นฤาษีเนี่ยเราระลึกชาติได้ถึง4ชาติติดต่อกัน เพราะนั้นชีวิตของเรานี่น่าเบื่อจริงๆ เพราะนั้นพระราชาจะไปลุ่มหลงมัวเมาติดกับ โลกวัฏสงสารนะให้บำเพ็ญ คุณงามความดีให้บำเพ็ญตปะเถอะ เอาละ การครองราชย์ขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอ พออายุมากแล้ว ปลาเข้าไป60-70ก็มาแล้ว ควรจะพอนะ ฤาษีที่เป็นพี่ชายเนี่ยสอนน้องชาย แต่น้องชายบอกว่าผมจะแบ่งสมบัติให้พี่สักครึ่งหนึ่งเลย ให้ฤาษีให้ออกมาสึกออกมา ผมจะให้ทุกอย่าง ให้ท่านแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง พระฤาษีบอกโอ้ไม่เอาละน้องไง น้องอย่าไปติดกับโลกวัฏสงสารนะชีวิตของคนเราเนี่ยนะพระฤาษีก็แบ่ง ชีวิตให้ดู อายุ10 ปี20 ปี30 ปี40 ปี50 ปี60 ปี70 ปี80 ปี พออายุถึง100มีนอนอยู่กับที่ ทำอะไรไม่ได้นอนอยู่กับที่ช่วยตนเองไม่ได้อีกต่างหาก นี่แหละชีวิตของมนุษย์ มันมีเพียงแค่นี้นะน้องนะ อย่าไปลุ่มหลงในขณะนี้ ควรจะบำเพ็ญตปะบำเพ็ญ สมาธิ เพื่อจะไป สู่ปรโลกภายภาคหน้าชีวิตยังยืนยาวอีกต่างหากถ้าไปอยู่พรหมโลก แต่มนุษย์เนี่ยเพียง100 ปีขนาดนี้ก็ยังทนทุกข์ทรมาน น้องนะจากนั้นฤาษีก็เหาะเลยเพราะท่านมีฌานนะ ทางพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็โอ้โหสลดสังเวชใจ กลับมาถึงเวียงวังแล้วก็ มอบราชสมบัติให้แก่ลูกจากนั้นก็ หนีไปบวชในป่าฤาษีผู้พี่ก็เลยมารับเอาไปอยู่ด้วยในป่าหิมพานต์นะ นี่แหละในชาตินั้น เราตถาคตเนี่ย เป็นฤาษีอยู่ในป่าพระเจ้าแผ่นดินน้องชายของเราก็คือ อานนท์นะท่านว่านะนี่อานนท์นี่แหละเราบำเพ็ญมา บางภพบางชาติเราก็รักน้องของเรา ไม่ใช่รักแบบกามกิเลสนะ รักแบบว่าความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีมันติดแน่นอยู่ในจิตใจ ใครก็ พึ่งพาอาศัยกัน ด้วยความจงรักภักดีต่อกันจริงๆนี่แหละอันนี้แปลว่า บาปบุญกุศลติดภพติดชาติในหมู่มนุษยชาติเพราะนั้นเราจะไปมองคนอื่นบางคนทำไมเขาจึง รักกันบางทีเขาจึงเกลียดกันเขามาจึงโกรธกันเขามาจึงผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกัน มันเป็นมาเป็นไปทั้งนั้นนะ ในชีวิตของมนุษย์คนเรา เพราะนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วเกิดอีก นรกสวรรค์มีจริง เพราะนั้นพวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาสิ่งไหนที่มัน เป็นคุณงามความดีควรจะทำสิ่งนั้น ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีแล้วอย่าทำนะ ถ้าทำไปแล้วมันจะติดภพติดชาติไปในทางที่เลวในทางที่ไม่ดี เราเกิดมาพบนี้ชาตินี้ถึงเราทำดีเราก็ไม่เห็นจะทุกข์ยากลำบากทุกข์จนอะไรเราสบายใจอีกต่างหากนะ แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันทุกข์ในจิตในใจคิดมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์ใจอยู่ตลอด ทุกข์ในใจตลอดไป นอนหลับนอนตื่นอะไรก็จิตใจก็เศร้าหมองจิตใจก็เป็นทุกข์เพราะนั้นทำทำไม สิ่งที่มันไม่ดีทำสิ่งที่ดีเราจะได้สบายใจ ของเราตลอดไปนะ นี่แหละอันนี้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเรามาพิจารณากันกรอง ดูซิไตรตรองดูซิ หาเหตุผล คิดดูซิจริงไหมพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มาสอนพวกเรา เพียง ใบไม้อยู่ในกำมือ ที่พระพุทธองค์รู้นะมีมากมาย แต่มันไม่เกิดประโยชน์นะ เดี๋ยวพวกเราท่านทั้งหลายใครจะรู้ขนาดไหนก็เถอะ นาซาที่เขา เก่งๆเขาพิสูจน์มาเรียกว่ากี่ปีกี่เดือนมาแล้ว เขาพิสูจน์ได้แต่ พระจันทร์กับดาวพระอังคาร 2-3 ดวงท่านเอง ดาวในท้องฟ้าเป็นกี่หมื่นกี่แสนนะ เขายังสำรวจไม่ได้นั่นแหละสิ่ง ถ้าสำรวจไม่ได้ก็แสดงว่าเขาไม่รู้เขายังโง่อยู่จุดนั้นฮะ แต่เขาก็บอกเขาไม่ใช่เขาไม่โง่ ว่าเขาคงไม่ว่าเขาโง่นะเพียงแต่เขาว่าเขาไม่รู้เฉยๆ แต่ความไม่รู้น่ะคือความโง่ส่วนหนึ่งฮะ วันนี้ก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายเป็นแนวความคิด อยู่ในโลก มีมากหลากหลาย ถ้าเราไม่ได้คิดในสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่มีสิ่งที่เปรียบเทียบ ในเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วเราก็จะรู้ได้ว่า เราจะวางตัวอย่างไร ในชีวิตของเรา อย่างที่หลวงพ่อได้พูด ชีวิต10 ปี10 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 ปีในหลักของพุทธศาสนา บัณฑิตนักปราชญ์ท่านให้แนวความคิดเอาไว้ เราจะวางตัวยังไง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ไม่มีใครปฏิเสธนะ รับพร